ล่าสุดกลุ่มล่าสุดต่อไปนี้เตรียมรับเงินภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบกระทรวงการคลังเร่งรวบรวมข้อมูลผู้ที่ได้รับผลกระทบที่ยังตกหล่นไม่ได้รับความช่วยเหลืออีก9ล้านคนคาดว่าจะได้รับเงินช่วยเหลือส่งเดือนล่าสุดในประสงค์ภูทนทเนศปลัดกระทรวงการคลังในฐานะ ประธานคณะกรรมการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ได้เปิดเผยว่าขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งสรุปตัวเลขผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 กลุ่มที่ยังตกหล่นอยู่ประมาณ9ล้านคนประกอบด้วย4กลุ่มได้แก่กลุ่มผู้ถือบัตรคนจนที่ผ่านการตรวจสอบความซ้ำซ้อนสิทธิ์1.2ล้านคน กลุ่มผู้ลงทะเบียนรับเงินช่วยเหลือเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จและผ่านการตรวจสอบความซ้ำซ้อนแล้ว3 0 0 0สนคนกลุ่มเปาะบางที่ผ่านการตรวจสอบสิิทธ์ซ้ำซ้อนและประมาณ7ล้านคนและกลุ่มประกันสังคมอีก 60,600คนที่ตกงานแต่ยังจ่ายประกันสังคมยังไม่ครบ6กเดือนจึงไม่ได้รับการช่วยเหลือตามสิทธิการสังคมโดยจะนำเรื่องนี้เสนอต่อคณะกรรมการกันกร,กรองการใช้เงินคู่ตามพรกกู้เงิน1ล้านล้านบาทในสัปดาห์หน้าจากนั้นจะเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีต่อไปหากคระอ,อ,อนุมัติจะสามารถจ่ายเงินเยียวยา,ยายได้ภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ส่วนจะได้รับความช่วยเหลือแบบจำนวนเงินเท่าใดนั้นต้องรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งล่าสุดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจอก ข้อหมื่นล้านแจก2,000ให้ไปเที่ยว เรียกได้ว่าในโซเชียลกำลังมีกระแสฮือฮาเริ่มพูดถึงเป็นวงกว้างหลังนายุทธศักดิ์สุภาพสอนผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือทอทอทได้เปิดเผยว่าวันที่4มิถุนายนทททจะหารือกับกระทรวงการคลังเพื่อหาข้อสรุปเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศเพื่อช่วยเหลืออุตสาหกรรมโรงแรมรที่พักให้สามารถพยุงการจ้างงานที่อุตสาหกรรมโรงแรมและที่พักมีการจ้างงานโดยคาดว่าจะใช้เงินประมาณ1 1 5 0 0ถึง14,500 14, ล้านบาทเพื่อกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวในช่วง4เดือนกรกฎาคมถึงตุลาคมปี63หลังจากได้ข้อสรุปแล้วจะหาหรือคณะกรรมการกันกรองการใช้เงินกู้และเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือคอรมอในวันที่9มิถุนายนนี้ โดยเบื้องต้นจะผลักดันเงินเข้าสู่ระบบผ่าน2แพ็กเกจดังนี้คือ1แพ็กเกจเที่ยวปันสุขเป็นบัตรกำนันดิจิตอลสำหรับการท่องเที่ยวภายในประเทศต้องเป็นการเดินทางข้ามจังหวัดสำหรับประชาชนทั่วไปที่มีอายุตั้งแต่18ปีขึ้นไปจำนวน4ล้านคนโดยเปิดลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ซื้อบัตรกำนันหรือวอยเชอร์สำหรับเป็นค่าห้องพัก แล้วเมื่อประชาชนนำบัตรกำนันดังกล่าวไปเช็คอินที่ห้องพักรัฐจะโอนเงินคืนให้กับประชาชนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อใช้จ่ายในโรงแรมเช่นห้องพักห้องอาหารสปาและร้านขายสินค้าที่ลึกต่อไปกลุ่มนี้อาจจะใช้เงินประมาณ8,000ถึง12,000ล้านบาท 2แพ็กเกจกำลังใจเพื่อตอบแทนบุคลากรที่ปฏิบัติงานแนวหน้าในการเริ่มมือกับสถานการณ์โควิดเช่นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสอมอและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรอพอสอตจจำนวน1.2้านสแสนคน โดยสนับสนุนงบประมาณสำหรับการศึกษาดูงาน3วัน2คืนโดยผ่านบริษัทนำเที่ยวในประเทศซึ่งแพ็กเกจนี้รัฐจะใจ่ายให้กลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสอมและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตามบุรุษพ,อพอสต่อเที่ยวฟรีพักฟรีในโรงแรมและที่พักที่จดทะเบียนถูกต้องอัตรา2,000บาทต่อรายลาสุดบัตรคนจนปสัสริการแห่งรัฐลุ้นกันวันนี้เยียวยา1,000บาท3เดือน เมื่อวันที่4มิถุนายนกระทรวงการคลังมีวาระประชุมคณะกรรมการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดในทีหรือประชุมประหลัด10กระทรวงที่มีนายประสมภูณท์เนศประหลัดกระทรวงการคลังเป็นประธานจะมีการพิจารณามาตรการจ่ายเงินเพิ่มเติมให้ผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังตกหล่นไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆคนละ1,000บาทเป็นเวลา3เดือนรวม3,000บาทเพื่อดูแลคนไทยทุกกลุ่มให้ได้รับการช่วย เหลืออย่างเทาเทท่่าาียยมกันองไรก็ตามจากการประเมินพบว่ามีผู้ถือบัตรคนจนบัตสรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับความช่วยเหลือครั้งนี้ไม่ถึง2 000, 000, ล้านรายจากผู้ที่ยังไม่ได้รับสิทธิใดๆ2.4ล้านรายแต่ในที่ประชุมจะพิจารณาตัวเลขดังกล่าวอีกครั้งก่อนเสนอให้คณะกรรมการแข่งกรองโครงการการใช้เงินพลกรกู้เงิน1 000, 000, ล้านล้านบาทและครมเห็นชอบต่อไป นอกจากนี้ในการประชุมจะมีการพิจารณามาตรการช่วยเหลือผู้ลงทะเบียนในโครงการเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จจำนวน1.7ล้านคนซึ่งจะมีคุณสมบัติของแต่ละรายว่าตรงตามเกณฑ์หรือไม่ หาผ่านเกณฑ์และไม่เคยได้รับมาตรการช่วยเหลือใดมาก่อนก็มีสิทธิ์รับเงิน5,000บาทเป็นเวลา3เดือนแต่ถ้าไม่ผ่านเกณฑ์ก็จะเสนอให้ใช้มาตรการอื่นช่วยเหลือต่อไปส่วนกลุ่มนักศึกษาหรือเยาวชนที่มีอายุไม่ถึง18ปียังไม่มีมาตรการช่วยเหลือในขณะนี้เพราะอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองอยู่แล้วล่าสุดเวอไวเว็บเราไม่ทิ้งการดอทคอมรอบที่2ลุ้นหารือ4มิถุนายน เพื่อแจกเงินกลุ่มตกหล่นคนถือบัตรคนจนเมื่อวันที่3มิถุนาย,ยนปี2 0 1 3จากกรณีที่กระทรวงการคลังได้เปิดให้มีการลงทะเบียนในโครงการเราไม่ทิ้งกันเพื่อขอรับเงินเยียวยาโควิด1 9ทีาจำนวน5,000บาทเป็นระยะเวลา3เดือน อย่างไรก็ตามในกลุ่มนี้ยังมีกลุ่มคนที่ตกหล่นอีก1.7ล้านคนที่ลงทะเบียนไม่สําเร็จทางนี้ทางคณะกรรมการเยียวยาวจะนําเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมอีกครั้งในวันที่4มิถุนายนนี้เพื่อหาหรือว่า ผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์มีเท่าไหรและได้รับการเยียวยาจากมาตรการอื่นๆหรือไม่เช่นเป็นหัวหน้าเกษตรกรที่ได้รับเงินจากโครงการเยียวยาเกษตรกรมีชื่อในประกันสังคมไหมเป็นกลุ่มข้าราชการหรือกลุ่มปอบางหรือไม่หากคนกลุ่มนี้ไม่ได้รับการเยียวยาจากโครงการต่างๆที่ว่ามาข้างต้นก็อาจจะได้รับเงินราไม่ทิ้งกัน5,000บาท3เดือน นอกจากนี้จะมีการเสนอแนวทางเพื่อเยียวยากลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกว่า2.4ล้านคนที่ไม่ได้รับการเยียวยาจากมาตรการช่วยเหลือต่างๆของรัฐแต่ต้องย้ำว่าคนทั้งสองกลุ่มนี้จะต้องไม่ไปซ้ํากับกลุ่มเยียวยาเกษตรกรข้าราชการและอยู่ในประการสังคมล่าสุดชงแจกเงินผู้ถือบัตรคนจนคนละ3,000บาทมีเข้าข่ายถึง2ล้านคน เมื่อวันที่3มิถุนายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าในวันที่4มิถุนายนที่ประชุมคณะกรรมการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด1 9ซึ่งมีประหลัด10กระทรวงเข้าร่วมและนายประสงค์พูลทเนศประหลัดกระทรวงการคลังเป็นประธานจะพิจารณามาตรการจ่ายเงินเพิ่มเติมให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ยังตกหล่นไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆคนละ1,000บาท เป็นเวลา3เดือนรวม3,000บาทเพื่อดูแลคนไทยทุกกลุ่มให้ได้รับการช่วยเหลือจากโควิดอย่างเท่าเทียมกันซึ่งการจ่ายเงินรอบนี้จะเป็นเงินที่จ่ายเพิ่มเติมจากสวัสดิการที่ได้รับประจำเดือนเช่นค่าครองชีพ200-300ถึง300บาทค่ารถเมย์500บาทค่ารถทัวร์500บาท เบื้องต้นประเมินว่ามีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่ง,งรัฐที่เข้าข่ายได้รับการเยียวยาถึง2-4ล้านคนแต่หลังจากตัดยอดการช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกรและกลุ่มปบางไปแล้วน่าจะมีผู้เข้าข่ายได้รับการช่วยเหลือไม่ถึง2ล้านคน แต่เรื่องนี้ต้องให้ที่ประชุมเห็นชอบก่อนและรอเสนอให้คณะกรรมการกันกรองโครงการการใช้เงินพรกกู้เงินและครมเห็นชอบต่อไปโดยจะนําเงินจากพรกกู้เงิน1ล้านล้านบาทมาใช้นอกจากนี้ในการประชุมจะพิจาร,รณามาตรการช่วยเหลือผู้ลงทะเบียนโครงการเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จอีก1.7ล้านคนซึ่งจะพิจาร,รณาลงรายละเอียดว่า แต่ละคนเป็นคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์หรือไม่หากผ่านเกณฑ์และไม่เคยได้รับมาตรการช่วยเหลือใดมาก่อนก็มีสิทธิ์รับเงิน5,000บาทเป็นเวลา3เดือนแต่ถ้าไม่ผ่านเกณฑ์จะเสนอให้ใช้มาตรการอื่นช่วยเหลือต่อไปส่วนกลุ่มนักศึกษาหรืเยาวชนที่มีอายุไม่ถึง18ปียังไม่มีมาตรการช่วยเหลือในตอนนี้เพราะอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองอยู่แล้วนายกรับมนตียำว่า ขอให้ช่วยดูแลคนไทยที่ได้รับผลกระทบจากโควิดทุกกลุ่มอย่างทั่วถึงซึ่งได้ผ่านมารัฐบาลก็ได้ช่วยเหลือไปแล้วทั้งกลุ่มอาชีพอิสระ15.1ล้านคนเกษตรกร7-8ล้านคนกลุ่มปอบบางอีก13ล้านคนและฐานจากนี้ก็จะช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มลงทะเบียนไม่สำเร็จรวมถึงอาจจะมีกลุ่มชายขอบสังคมเพิ่มด้วย แต่การช่วยเหลือจะต้องไม่ซ้ำซ้อนการหากใครถือบัตรคนจนแล้วได้รับเงิน5,000บาทโครงการแล้วไม่ทิ้งการหรือเงินเยียวยาเสษ็จกรนไปแล้วก็ไม่มีสิทธิ์รับเงิน1000บาท3เดือนอีกล่าสุดชัดเจน10มิถุนายนเตรียมรับเงินช่วยเหลือ3กลุ่มปอบางทั่วประเทศเมื่อวันที่2มิถุนายนปี6 3ในโลกออนไลน์ได้แชร์โพสต์จากเพจ Facebook นโยบายไทยแลนด์ได้โพสต์ข้อความระบุว่าเงินช่วยเหลือกลุ่มปอบางวันโอนเงินให้กลุ่มปอบาง3,000บาทนะครับ เขาจะจ่ายพร้อมกับเบีย้ยอย่างชีพที่ได้แต่ละเดือนมิถุนายนจ่าย2 0 0 0กรกฎาคมจ่ายอี 1, ก1,000กลุ่มผู้สูงอายุที่ปกติได้รับเบีย้ยยางชีพผู้สูงอายุตามอายุ6 0 0้อยถึงหนึ่บาทโอนเข้าบัญชีธนาคารอยู่แล้วเขาก็จะเพิ่มเงินเยียวยา นี้เข้าไปด้วยโดยโอนวันที่10มิถุนายนปี63จำนวน2,600-3,000ถึง 3, บาทโอนวันที่10กรกฎาคมปี2563จำนวน1,600-2,000ถึง 2, บาทและกลุ่มเด็กแรกเกิด กลุ่มเด็กแรกเกิดถึงอายุ6ปีตามปกติจะได้รับเงินจากมาตรการเงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดอยู่แล้วจำนวน600บาทก็จะบวกเพิ่มเงินเยียวยาน,นี้ไปโดยโอนวันที่10มิถุนายนปี63จำนวน2,600บาทและโอนวันที่10กรกฎาคมปี2563จำนวน1,600บาทสำหรับกลุ่มคนพิการโดยกลุ่มคนพิการที่ได้รับ เบี้ยความพิการจำนวน800บาทต่อเดือนอยู่แล้วก็จะบวกไปให้โดยโอนวันที่1 0มิถุนายนปี63จำนวน2,800บาทและโอนวันที่10กรกฎาคมปี63จำนวน1,800บาทสำหรับผู้สูงอายุคนพิการและเด็กแรกเกิดที่ยังไม่เคยลงทะเบียนรับเงินหรือเบี้ยช่วยเหลือใด จะยังไม่มีชื่อและข้อมูลในระบบรัฐบาลขอให้ไปติดต่อที่สำนักง,งานเขตเทศบาลหรือสำนักง,งานอบตอตามภูมิลำเนาที่อยู่อาศัยทางครังและพอมอจะหาหรือและวางมาตรการเยียวยาวให้ต่อไปครับสำหรับเงินช่วยเหลือกลุ่มปอะบาง3กลุ่มจะได้รับเงินครั้งแรกพร้อมกันในวันที่10มิถุนายนนี้